อ่าเดี๋ยวจะดูนี่ตัวต่อส้นแม็กนะ เอามาใส่กับไอ
ม้าแกะออกมาทำไมเนี่ย
ของเดิมอ่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สี่ สิบสี่เพราะปกติมันจะได้สิบสาม มันก็จะได้บวกหนึ่ง ประมาณว่าวะ สาม หก เก้า สิบสองสามสิบสี่ ใช่ป่าวะเฮ้ยกี่ลูกวะ สาม หก เก้า สิบสองสิบสามสิบสี่เออถูกต้องสิบสี่